เมนูเดิมเพิ่มเติมความอร่อยจ้า คั่วไข่จ้ะ คั่วไข่ใส่น้ำปลาร้าจ้า คิดอะไรไม่ออกก็คั่วไข่นี่แหละจ้า เมนูทำง่าย เมนูทำง่ายแล้วก็อร่อย เป็นเมนูโปรดของครอบครัวของป้าจิ้นเลยจ้า ทำกินบ่อยมาก ทำง่ายด้วยจ้ะเพื่อนๆ มีไข่เนาะ ผงชูรส รสดี น้ำปลาร้านิดหน่อย มีพริกแล้วก็ต้นหอมจ้ะ หอมแดงเนาะ ใส่แค่นี้แล้วก็ใส่น้ำนิดหน่อยจ้ะ ใส่น้ำเข้าไปนิดหน่อยจ้ะ แล้วก็ตั้งไฟเลย คนจ้ะ รอให้ไข่เซ็ตตัว ก็จะใช้ได้จ้ะ ผ่านไปแป๊บเดียวเริ่มเซ็ตตัวแล้วจ้ะ ใกล้จะได้แล้ว เมนูไข่คั่วนี่ ง่ายมากเลยจ้า ใช้กระทะเทฟลอนจ้ะ ไม่ติดกระทะจ้ะ ทำง่าย ใช้เวลาไม่ถึง 5 นาทีก็ได้แล้วจ้ะ ค่ะ โอ้ย หอมจ้า หอมปลาร้าจ้า นิดหน่อย เรียบร้อยแล้วจ้า ไข่คน ไข่คั่วจ้ะ ภาษาลาวก็สิเอิ้นว่าคั่วไข่ใส่น้ำปลาแดกเนาะจ้า ภาษาไทยก็สิเอิ้นว่าจั่งใดล่ะ ไข่คน <laughs> แล้วแต่คนจะเอิ้นจ้ะ เนาะ พร้อมแล้วค่ะ พร้อมกินแล้วจ้ะ เพื่อนๆ กินข้าวจ้า